สวัสดียามเช้านะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รักชื่นชอบในการทำเกษตรนะครับ วันนี้ลุงณนะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไปเตรียมหลุมปลูกนะครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันนะครับ ไปดูว่าวิธีการเตรียมหลุมนะครับ เราจะใช้วิธีการยังไงนะครับ อตอนนี้ก็ ขับนะครับกำลังขับอยู่ในทุ่งนานะครับ เส้นทางที่จะไปนาของลุงณนะครับ เส้นทางก็จะเป็นบริเวณสันคลองนะครับถนนบนบนคลองนะครับ ถนนค่อนข้างแคบนะครับถนนน่าจะประมาณสักห้าเมตรได้นะครับเดี๋ยวเราก็ รอให้รถนะครับ รถบรรทุกนะครับรถบรรทุกรถแมคโครนะครับ เข้าไปก่อนเนาะเราก็แอบทางก่อนนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ไปเดินทางกันต่อนะครับ บริเวณทุ่งนานะครับเอ่อทุ่งแถวนี้เขาจะทำนานะเพื่อนๆนะ อ่าแถวนี้เขาจะทำนานะครับ เป็นนา อ่าเป็นนาปังนะครับ เพราะว่าอ่ามันจะมีคลองส่งน้ำนะเพื่อนๆคลองส่งน้ำหรือว่าเหมืองน้ำนะครับอ่าก็จะปล่อยมาทุกต้นเดือนนะครับ คือ อ่าสามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับอ่าบริเวณนี้เขาก็จะทำนากันนะครับ แล้วก็จะมีสวนผสมนะครับ ก็จะมีสวนผสมบ้างนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ มาซื้อ ที่ดินไว้นะครับ แล้วก็มาทำสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวไปยัง นาของลุงณนะครับผม นี่ อ่าก็จะเป็น ตอนนี้ยังเป็นทางดินอยู่นะครับ ทางดินอยู่ ก็จะเห็นเป็นไร่สวนผสมผสานนะครับ อันนี้เป็นสวนผสมผสานของ อพี่ทหารนะครับ พี่ทหารเกษียณนะครับ ที่อยู่ข้างๆนะครับ ก็ปลูก ผสมผสานนะครับมีกล้วย มีมะม่วง มีมะพร้าวนะครับอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนา คือคนพื้นที่นะครับ คนพื้นที่ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะทำ ทำทุ่งนานะครับ ก็จะทำนากันนะครับ อ่าส่วนก็เป็นนาปังนะครับ ก็คือเขาทำนาทั้งปีเลยนะครับ อ่า ก็จะเห็นบรรยากาศที่เป็นทุ่งนาสีเขียวนะครับ อ่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับที่ที่นี่นะอ่าบริเวณนี้ก็จะเป็นเหมืองน้ำนะครับทางทางส่งน้ำเป็นเหมืองเหมือนกันนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณนะครับ อ่านาของลุงนะนะครับ อันนี้เป็นที่ดินมรดกนะครับอ่าทางพ่อตานะครับ พ่อตาได้โอนกรรมสิทธิ์ไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นนา เป็นทุ่งนาก็จะมีทุ่งนาอ่ามี หนองน้ำนะครับ มีหนองน้ำรองรับเลย ตรงนี้ก็คือจะเป็น อ่าหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ น่าจะประมาณ เกือบไร่ น่าจะไร่กว่าๆนะ หนองน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะมีปลาเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ เพื่อนๆนะ อ่าก็ได้อ่ามีการให้ รถแมคโครนะครับ รถแมคโครมาขุดอ่าเพื่อทำการ อ่าทำร่องน้ำนะครับร่องน้ำร่องสวนนะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวผม อ่าจะพาลงไปดูนะครับ วิธีการจัดการน้ำของที่สวนนะครับ แล้วก็ การเตรียมหลุมปลูกนะครับวันนี้เราจะมาเตรียมหลุมปลูกกันนะครับสำหรับการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะเพื่อนๆนะ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณสวนแล้วนะครับ ที่มีการยกล่องนะครับ ยกล่องสวนนะครับ เป็นร่องสวนนะครับ ก็พื้นที่ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะทำนากันนะครับ แต่ของลุงณะเนี่ย จะทำการ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ จะจะทำใน ในที่นานะครับ พื้นที่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่นานะครับ เดี๋ยวมาดู ระบบน้ำกันนะครับ ระบบน้ำมาดูระบบน้ำกันว่า ลุงณะใช้ระบบน้ำแบบไหนนะครับ มีการเจาะน้ำบาดาลไหมหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวลุงณะจะเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆนะ คือของของลุงณะนะครับ ก็จะเป็น ใช้น้ำจากเหมืองนะเพื่อนๆนะ คือจะคือโชคดีหน่อย โชคดีหน่อยเลยคือเราเรามีน้ำนะครับ น้ำที่มาจากเหมืองนะเพื่อนๆ นี่อันนี้เป็นเหมืองนะครับ เหมืองคลองชลประทาน ตอนนี้คือคือเขาเพิ่งปล่อยน้ำ อ่าลดไปนะครับ น้ำมันลดนะครับอ่า เขาจะปล่อยทุก ต้นเดือนนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้มันมันกลางเดือน เดี๋ยวประมาณสักต้นเดือนอะต้นเดือนมันจะมีน้ำมานะครับเขาจะปล่อยน้ำมาน้ำก็จะเต็มร่องตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะ น้ำจะเต็มร่องตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้น้ำนะครับ น้ำมาบริเวณฝั่งนี้นะครับ เราจะมีท่อน้ำนะครับเพื่อนๆนะ อ่า นี่เดี๋ยวก็จะมีท่อน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีท่อน้ำตรงนี้นะครับ ส่วนน้ำนะครับ อ่าน้ำลุงนาก็จะให้ลงบริเวณท่อนี้นะครับ ลุงนาได้ขุด อ่าได้ทำการ เตรียมการโดยการขุดท่อตรงนี้เป็นท่อขนาดหกนิ้วนะเพื่อนๆนะ ท่อขนาดหกนิ้วนะครับอ่าลอดไปบริเวณ อ่าบริเวณร่องสวนนะครับอ่ามาตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็จะมายังบริเวณร่องสวนนะครับ น้ำจะมาลงตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นน้ำน้ำที่นี่จะไม่ขาดนะเพื่อนๆ เอ่อจะเขาจะปล่อยน้ำมาทุกต้นเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่าง ที่น้ำยังไม่ปล่อยเนี่ย ในระยะเวลาประมาณ สิบห้า วันน้ำเพียงพอแน่นอนเพื่อนๆ เพราะว่าทุก สิบห้า วันเขาจะปล่อยทุกต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงประมาณวันที่ ที่สิบนะครับหนึ่งถึงวันที่สิบน้ำจะปล่อยมานะเพื่อนๆนะ ตอนนี้น้ำมันก็ยังโอเค อ่าน้ำยังเต็มเต็มร่องอยู่นะครับ อันนี้เป็นร่องสวนนะครับที่จะทำการปลูกมะพร้าวนะเพื่อนๆนะ บริเวณที่ผมยก ยกร่องขุดร่องไปเนี่ยใช้แมคโคร ใช้รถแมคโครใหญ่นะครับ แต่เป็น ใบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบตักนะเพื่อนๆนะ ใบตักที่เป็นใบตักแบบธรรมดาก็คือขุดดินนะครับ ขุดดินไม่ใช่ใบที่เป็นแบบแบบเอียงนะครับ คือลุงน้ามองว่า ใบที่เป็นแบบเอียงนะเพื่อนๆ ใบที่เป็นแบบเอียงเนี่ยมันมันก็มีข้อดีครับ ข้อดีของเขาคือมันสามารถตักเอียง ได้แล้วก็ดินจะไม่ทรุดดินจะไม่ไหลเร็วนะครับ อ่าแต่คือข้อเสียของเขาเนี่ย ลุงน้าคิดว่ามันตักได้ไม่ลึกพอนะครับมันมันไม่ลึกพอ หมายความว่าตัวตัวที่เป็นลาดเอียงมันเนี่ยเวลาตักมันเป็นใบ ใบตักที่มีขนาดอยู่แล้วใช่ไหมครับพอตักลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าจะทำให้มันลึกเนี่ยคือเราต้องปาด ปาดหน้ากว้างของมันนะต้องปาดหน้ากว้างออกไปเยอะมากนะครับเพราะนั้นลุงนะเนี่ยกลัวเสียพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ที่จะทำการปลูกเนี่ยประมาณมี ประมาณแค่หนึ่งไร่เท่านั้นนะเพื่อนๆนะประมาณแค่หนึ่งไร่นะครับลุงนะกลัวเสียพื้นที่ก็เลยต้องใช้ ใบตักที่เป็นใบธรรมดา ใบธรรมดา มันจะตักได้ลึกเพื่อนๆมันจะตักได้ลึกนะครับตัวนี้ ลุงนะตักไปประมาณ เมตรห้าสิบเกือบสองเมตรนะเพื่อนๆนะแต่คือตักไปแค่เมตรเดียวเพื่อนๆ ตักไปแค่หนึ่งเมตรเนี่ยน้ำน้ำใต้ดินมันออกนะครับน้ำใต้ดินมันออกจริงๆแล้วลุงนะ กลัวว่ามันจะอ่าจะจะให้รถแมคโครเนี่ยขุดไปถึงชั้นชั้นที่มีน้ำออกเลย อ่าก็กะไว้สักประมาณสองเมตรอ่าสองเมตรหรือว่าสามเมตรอะไรประมาณเนี้ยแต่พอตักเข้าไปลงไปจริงๆเนี่ยตักลงไปประมาณแค่เมตรเดียวนะครับอ่าน้ำมันซึมออกนะเป็นน้ำใต้ดินอันนี้เป็นน้ำใต้ดินนะเป็นน้ำใต้ดินที่มันซึมออกมานะเพื่อนๆนะ น้ำมันซึมออกมานะครับลุงนะก็เลยให้เขาหยุดให้เขาตักอยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะเพื่อนๆนะอันนี้ลึกประมาณสองเมตรนะครับอ่าลึกประมาณสองเมตรเพราะเนี้ยโอกาสที่ดินจะถล่มถามว่ามีไหมมีนะครับมีแน่นอนเพราะว่ามันก็เริ่มเริ่มจะพังจะทรุดลงไปแต่นี้ว่าวิธีการจัดการของลุงนะ ถ้าเกิดว่าดินมันทรุดลงอ่าจนจนถึงว่ามัน มันไม่เป็นร่องน้ำแล้วเนี่ยก็จะทำการให้รถแมคโครเล็กนะเพื่อนๆให้รถแมคโครเล็กเนี่ยมาทำการขุดลอกอีกทีหนึ่งอ่าเหมือนการเติมเติมดินนะครับอ่าตักดินเลนนะครับตักดินเลนขึ้นมาแล้วก็มาใส่ต้นไม้อ่ามันจะทำให้ต้นไม้เนี่ย งามนะเพื่อนๆนะมันจะทำให้ต้นไม้นี่งามนะครับอ่าส่วนหลุมปลูกนะครับเพื่อนๆเนี่ยลุงนะก็ได้ทำการขุดหลุมปลูกไว้แล้วนะครับใช้เอ่อคุณ ขุด แค่ประมาณ สามสิบคูณสามสิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการลองก้นหลุมนะครับ ลองก้นหลุมการปลูกมะพร้าวดูนะครับ บริเวณความห่างนะครับ ความห่าง ความห่างระหว่างต้นเนี่ย ระหว่างหลุม ที่ลุงนะปลูกเนี่ย จะอยู่ประมาณ หก เมตรนะเพื่อนๆนะ ห้าถึงหก เมตรนะครับ อ่า และนี่คือใช้วิธีการโดยการนับก้าวเอานับก้าวละหนึ่งเมตรนะเพื่อนๆนะ อ่า ประมาณ ห้าเก้าถึงหกเก้านะครับ อ่า ลุงนะจะใช้วิธีการนี้นะครับ ส่วนบริเวณคันดินด้านนอกนะครับ มันจะมีความกว้างนะครับ ความกว้างประมาณ หก เมตรนะเพื่อนๆนะ ความกว้าง ความกว้างนะครับ ความกว้างของคันดินนะครับ ของคัน คันดินเนี่ยประมาณ หก เมตรนะเพื่อนๆ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะพอดีกับการปลูก อ่า พวกมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวลุงนะจะและใน ในระหว่าง ในระหว่างต้นที่จะทำการปลูกมะพร้าวนะครับ อ่า ลุงนะจะแทรก แทรกพวกต้น ฝรั่งกิมจูเพื่อนๆ ลุงนะจะแทรกต้นฝรั่งกิมจูลงไปอีกนะครับ มัน มันจะทำให้การ ผสมผสานเข้าไปอีกนะครับ เป็นสวนลักษณะคล้ายๆสวนผสมผสานนะครับ ก็จะมีการปลูกกล้วยปลูกอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ เป็นพืช เป็นพืชที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วนะครับ อย่าง อย่างฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูเนี่ยก็จะประมาณ ไม่เกินนะครับ ประมาณ ห้าเดือน หก เดือนเนี่ยเริ่มติดลูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะเป็น ที่คิดไว้ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยว ในระหว่างที่รอมะพร้าวโตนะเพื่อนๆนะ อ่ามันก็จะสามารถทำรายได้แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับเรา เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำวิธีการ เตรียมดินปลูกกันเลยนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมหลุมปลูกกันนะครับสำหรับการปลูกมะพร้าวน้ำหอมของลุงนะนะครับ ลุงนะใช้วิธีการนี้นะครับ ในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะเพื่อนๆนะ ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมก็จะมี อ่าหลักๆเลยนะครับ ก็จะมี อ่าเป็นขี้งัวนะครับ อ่าเทลงไปเลยขี้งัวนะครับ อ่า ใส่ขี้งัวลงไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าฟูลาดานนะเพื่อนๆนะ ฟูลาดานสักหนึ่งกำมือต่อหนึ่งหลุมนะเพื่อนๆนะ ฟูลาดานนะครับ ฟูลาดานหนึ่งกำมือต่อหนึ่งหลุมนะเพื่อนๆนะ โรยเลยนะครับ โรยเลยนะครับ บริเวณ ก้นหลุมนะครับ แล้วก็ปากหลุมนะ โรยไปบริเวณอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็นะเพื่อนๆ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าลงนะครับ คลุกเคล้ากับดินนะครับ ดินก้นหลุมเนาะ คลุกเคล้าแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนะ คลุกเคล้ากันแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพวกอ่าเดี๋ยวฟูราดานนะครับฟูราดานเขาจะช่วยในเรื่องของการ ป้องกันและกำจัดแมลงนะเพื่อนๆป้องกันและกำจัดแมลงที่นะครับที่จะมารบกวนต้นไม้ของเราหรือว่าต้น มะพร้าวของเรานะเพื่อนๆนะ อ่าอย่างนี้เลย ส่วนนะครับส่วนพวก ขี้งัวเนี่ยขี้งัวเนี่ยเราก็โรยบริเวณรอบปากหลุมด้วยนะ โรยบริเวณรอบปากหลุมด้วยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาต้นมะพร้าวมาตั้งตรงนี้เพื่อนๆ เอาต้นมะพร้าวมาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ เราจะทำการกบดินนะครับกบดินนะเพราะนั้นเนี่ยไอ้พวกขี้งัวพวกนี้ผสมกับหน้าดินตรงนี้นะครับที่อยู่ข้างบนเนี่ย มันก็จะมากบดินบริเวณนี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้คือวิธีการเตรียมหลุมแบบง่ายๆเลยนะแบบง่ายๆเลยแล้วก็เข้าใจ เข้าใจง่ายมากนะ <laughs> แต่คือมันจะมีมีตัวที่เป็น ตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็คือฟูราดานนะครับเราจะใช้ฟูราดานในการ รองก้นหลุมด้วยเพื่อนะครับเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงนะครับที่จะมาทำลายนะครับ ทำลายต้นพืชของเราในระหว่างที่ต้นเล็กๆอยู่นะครับคือมันมีความจำเป็นมากเพื่อนๆคือต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าวส่วนใหญ่เลยก็จะเจอพวกด้วงนะครับที่เป็นด้วงที่มากับ พวกมูลสัตว์พวกนี้นะครับอย่างด้วงเนี่ยส่วนมากมันจะมากับมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์ลักษณะนี้นะครับ แล้วถ้าถามว่า มันจะมีเปอร์เซ็นต์มามากน้อยขนาดไหนนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์มากเลยนะเพื่อนๆนะ อย่างมูลสัตว์พวกนี้คือด้วงชอบมากนะครับด้วงชอบมากอ่าแล้วมันก็จะมา กัดกิน มาเจาะทำลายต้นมะพร้าวของเรานะเพื่อนๆนะเพราะนั้นเนี่ยวิธีการคือต้องป้องกันตั้งแต่ รองก้นหลุมเลยนะครับรองก้นหลุมเนี่ยคือต้องใช้วิธีการนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ลองใช้ดูนะเพื่อนๆนะลองทำดูเดี๋ยวลุงนะ อ่าจะเอาต้นมะพร้าวลงมาปลูกนะครับอ่าพอลุงนะปลูกเนี่ยจะปลูกในลักษณะไหนหันหน้าไปทิศทางไหนนะครับ จะเอียงสี่สิบห้าองศาไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆนะโอเคครับ